เห็นที่เขาโพสต์ขายกันไอตัวกวนน้ำยาสูตร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทอ่ะมันก็จะมีแบบว่าหลายๆน้ำยาใช่ไหมเป็นแบบเป็นสารบัญเลยนะมาราคาแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็เลยอยากจะบอกว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียสำหรับคนที่ตั้งใจซื้อสูตรแล้วไปผสมเองกวนเองนะกับคนที่ตั้งใจจะแบบซื้อสำเร็จรูปเลยพร้อมใช้งานเลยไม่ต้องมานั่งแบบรู้อะไรมากมายก็คือใช้แล้วดีก็ซื้อต่อกับอีกตัวนึงก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า อันเนี้ย อยากจะบอกว่าถ้ากวนเองก็ต้องลองศึกษาดีๆว่าไอตัวเคมีแต่ละตัวเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้างเพราะว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า โอเคละคุณได้สูตรจริงแต่อย่าลืมนะ สูตรที่เขาขายกัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กับสูตรที่เขาผสมมาสำเร็จรูปแล้วอะสูตรมันไม่เหมือนกันนะมันดูเหมือนมันจะเหมือนกันแต่มันจะมีเคมีที่เขาใส่มากใส่น้อยไอตัวนั้นอะมันจะเป็นสูตรกลางๆเพราะฉะนั้นอะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมานั่งปรับเองแล้วเราก็ต้องมานั่งดู feedback ลูกค้าว่ามันดีหรือไม่ดีแต่ก่อนที่จะไปใช้กับรถลูกค้าอยากให้ใช้กับรถตัวเองก่อนเอาให้ชัวร์ก่อนว่าสูตรเนี้ยฉันโอเคแล้วแกะแล้วและมีข้อมูลเรื่องของเคมีแล้วมีความปลอดภัยอันนี้ใช้ได้ลืมบอกไปเลยสำหรับพี่ๆนะคะที่ซื้อของเราทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนสามารถลงทะเบียนรับสูตรน้ำยาคาแคร์ต้นทุนต่ำ ยี่สิบสาม รายการที่ช่องทางนี้